สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube ช่องของเชฟทิป Channel ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับมาแล้วเลขเงินเทวดานะครับ หลังจากเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดที่ผ่านมา 67 ให้โชค รวมถึงแนวทางตัวเลขต้นงวดนะครับของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็จะมีใบปลอมด้วยนะครับ แล้วก็เลขดังตามกระแสหลวงปู่ศิลานะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เงินเทวดานะครับให้โชคอย่างต่อเนื่อง งวดที่ผ่านมา 67 เข้าตรงๆนะครับ มาดูกันงวดนี้นะครับ งวดนี้ให้แนวทางชุดเด่น 4 2 6 2 6 2 4 4 4 2 4 5 6 0 6 4 5 9 8 1 ก็เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับ ก็จะมีชุดเด่น 426 นะครับ แล้วก็ชุดรองชุดกัน ส่วน 2 ตัวนะครับ เลข 2 ตัววิ่งล่าง 7 นะครับ มีชุดเด่น 72 75 แล้วก็ 79 นะครับ ส่วนกันบนล่าง 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 18 29 45 59 แล้วก็ 78 นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับอีกหนึ่งหวยซองนะครับที่การันตีเรื่องราวของความแม่นยำนะครับในการวางตัวเลขนะครับ หลายๆท่านนี้ก็ได้โชคจากหวยซองซองนี้มามากมายแล้วนะครับ
นะคะ ชอบสุดๆนะคะ ชอบมากสุดขั้วหัวใจเลยคือ 91 นะคะ นะคะ 8 9 1 8 1 9 แค่นี้ค่ะแม่ แนะแนวทางไปที่เลข 9 นะคะ 94 96 97 นะคะ ชอบสุดๆนะคะ ชอบมากสุดขั้วหัวใจเลยคือ 91 นะคะ นะคะ 8 9 1 8 1 9 แค่นี้ค่ะแม่ แนะแนวทางไปที่เลข 9 นะคะ 94 96
เอาละครับก็มาดูกันนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ในส่วนของเจ๊ฟองเบียร์ก็คือ 91 94 96 97 819 เม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าในฝั่งด้านซ้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นใบปลอมนะครับ ที่ปลอมแล้วแม่นนะครับ ปลอมแล้วเข้านะครับ ก็ใบจริงเขียนมือยังไม่มานะครับ ในกลุ่มก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ วันนี้เด่น 7 นะครับ 71 75 76 70 207 726 279 นะครับ มาต่อกันที่เลขกระแสดังนะครับ ที่อีกหนึ่งกระแสนะครับที่หลายๆท่านน่าจะติดตามกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเลขของหลวงปู่ศิลานะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ได้ให้ เงินขวัญถุงกับน้องอุ๋งอิงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็เป็นกระแสทีเดียวนะครับ มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะนะครับ มีการแชร์กันค่อนข้างเยอะสำหรับตัวเลขชุดนี้นะครับก็เรียกได้ว่าดังทีเดียวนะครับ ไปดูกันชัดๆนะครับว่า หมายเลขเงินแบงค์ร้อยเก่านะครับที่ทางหลวงปู่ศิลามอบให้กับทางน้องอุ๋งอิง เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไว้เป็นเงินขวัญถุงนะครับ ก็ ขึ้นต้นด้วย04นะครับแล้วก็จะมี317609นะครับก็คือลงท้ายด้วย7609นะครับ ลงท้ายด้วย7609นะครับขึ้นต้นด้วย04นะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับใครที่ตามแนวทางของ เลขหลวงปู่ศิลานะครับ ไปดูเลขตามกระแสกันหน่อยนะครับก็ทะเบียนรถท่านนายกนะครับนั่งเข้าพิธีโปรดเกล้า ขอไข่จอจาน995นะครับ ตัดชุดออกมาก็จะเป็น99 95 59นะครับ แล้วก็ ครบรอบวันเกิดนะครับท่านนายก ลำดับที่31ด้วยนะครับเพิ่งจะฉลองนะครับครบรอบวันเกิดในวันที่21สิงหาที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็38เต็มแล้วนะครับ38เต็ม เป็นนายกลำดับที่31นะครับจะเป็น318ไหมงวดนี้มาติดตามกันดูนะครับ แล้วก็เลขสัญจรนะครับผู้ว่าลำดับที่57นะครับสัญจร101 101นะครับจะมาตรงๆไหม101นะครับผู้ว่าลำดับที่57อายุ60ทะเบียนรถ1698นะครับรหัส เบอร์โทรประจำจังหวัดนะครับก็043นะครับ เลขสถิติย้อนหลังนะครับ63 64 65 67นะครับสำหรับ1กันยานะครับ ปีล่าสุด91นะครับแล้วก็478เป็น3ตัวนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น83 332 475 79 997 98นะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทาง ตัวเลขนะครับที่ มีการแชร์นะครับมีการแชร์กันเยอะนะครับก็นำมาฝากนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางนะครับเพื่อจะเป็นแนวทาง มาดูกันที่ซองไอ้ไข่ให้โชคนะครับงวดที่แล้ว67เข้าตรงๆนะครับงวดนี้013นะครับมาเป็นชุด3ตัวนะครับก็จะมี13 10แล้วก็30นะครับเป็นตัวเลข2ตัวที่ตัดออกมาจากชุด013นะครับ เชฟปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งเลขดังนะครับงวดที่แล้วเข้า3ตัวตรงๆสำหรับเริงสารนะครับ เริงสารงวดที่แล้ว2ใบนะครับก็867ทั้ง2ใบนะครับแล้วก็มี28ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสดังทีเดียวนะครับสำหรับเริงสารนะครับหลังจากที่3ตัวแตกนะครับมา2งวดนะครับ งวดนี้ด้านบน97นะครับแล้วก็ ด้านล่างจะเป็น432นะครับ97432นะครับแล้วก็มีปริศนา4ตีนนำหน้า3คนตามหลังนะครับ4ตีนเดินหน้า3คนเดินหลังนะครับอันนี้คือ ตัวของปริศนานะครับถ้าดูตามภาพก็มีเต่าเดินนำหน้านะครับ เต่าก็ตี4นะครับ แล้วก็มาดูในจุดที่เข้าตรงๆในงวดที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น28และ867นะครับ867ไม่ต้องกลับนะครับงวดที่แล้ว เข้าตรงๆในเลข ที่อยู่ในตารางนะครับ งวดนี้487 234ตัวเลขชุดที่จับคู่ให้สำหรับ3ตัวบนนะครับแล้วก็จะมี784 745นะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเลข2ตัวเน้นไป2ตัวล่างนะครับเด่น9นะครับจัดแนวทางวางแนวทางที่95 96 98แล้วก็97นะครับ เอาละครับสำหรับแนวทางงวดนี้ฝากเอาไว้ให้พิจารณากันนะครับชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าแนวทางไหนจะมา 100% นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับเพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขวันนี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ